ในมุมเล็กๆของจักรวาล บนกาแล็กซี่ที่ได้รับการขนานนามว่าทางช้างเผือก ดาวเคราะห์น้อยโคจรไปตามทางรอบๆดาวนพเคราะห์ แต่เมื่อมองเข้าไปใกล้ดาวเคราะห์ดวงที่สาม เราจะเห็นดาวเคราะห์สีฟ้าที่ไม่หยุดนิ่งกับมวลสารสีแดงเดือด ด้วยแรงกระตุ้นจากหินหลอมเหลวข้างใต้ มันระเบิด เลื่อนไหล เวียงตัวและสาดกระเซ็น และบางครั้งฆ่าชีวิต ทวีปประสานงาและแตกออกอีกครั้ง ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาทะยานขึ้นฟ้า และเมืองที่รอวันตาย ทั้งหมดเป็นเพราะหินเหลวที่เราเรียกว่าลาวาและแหล่งกำเนิดแมกม่า ย้อนเวลากลับไปในยุคกำเนิดโลก จากนั้นร่วมเดินทางผ่านเกมจิ๊กซอว์แห่งอดีตกาล หวนสู่โลกปัจจุบันที่งดงามแต่แฝงการทำลายล้าง และเยี่ยมชมวงแหวนแห่งไฟ และถ้าคุณกล้าพอโลกที่ขับเคลื่อนด้วยลาวา ยังมีฝันร้ายอีกมากมายรอเราอยู่ในอนาคต เมกาสึนามิ Megathrust earthquake และ supervolcano พบการเดินทางที่ทั้งน่าหลงไหลและอันตราย จากอดีตถึงอนาคต บนที่ที่เรียกว่าโลก ดาวเคราะห์ที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง เกิดจากไฟ